แล้วก็มาถึงคู่รอบรองชิงชนะเลิศคู่ที่สองนะ ก็เป็นเดโอจิครับที่เจอกับมาฮาโนะ ก็เดโอจิก็มีเดเดอิดาระโอบิโตะแล้วก็อิทาจินะ ส่วน มาฮาโนะก็เป็นมาดาระฮาคุแล้วก็ชิโนะครับ ก็เต็งแชมป์ก็ต้องเป็นเดโอจิแน่นอน แต่ว่าก็ต้องดูครับว่าจะพลิกล็อกเหมือนคู่ที่แล้วหรือเปล่านะ โอเค ไป
おいらの芸術、
มาครับเดเดระเจอกับมาดาระก่อนเลยนะ
体に真なる教法を教えてやる。
เดเดระนี่ก็ฟอร์มดีเหมือนกันครับ
おいらの術は
เดี๋ยวลองมาเจอลองดูกับเดเดระเอ้ยลองเจอกับมาดาระก่อน ลาละเหมือนกัน มาดาระเหมือนกันนะคู่นี้ แต่ตอนนี้เลือดลดรัวๆครับเดเดระ เดเดระนี่ต้องรักษาระยะนะไปโดดใส่บ่อยๆอย่างนี้ไม่ดีครับ มาดาระนี่ก็สวนรัวๆ นี่ครับต้องปาเหนียวๆไปเรื่อยแต่โดนมาดาระไฟมาจังหวะนี้มาดีครับมาฮาโนะ พวกฟอร์มแชมป์นี่รอบรองตกหมดเลยไหมเนี่ย ดูคาถามังกรไม้มาครับตะกี้ แล้วชาร์จมาครับมาดาระจังหวะนี้เดเดระเลือดจะหมดแล้วเนี่ย แล้วคาถาไฟมาแล้วคาถารัวๆครับ คือไม่ได้พักหายใจครับเดเดระ ไม่ต้อง ไม่ต้องตั้งตัวกันเลยทีเดียวแล้วมังกรไม้มาจังหวะนี้เก็บไม้แรกไม่ได้ครับมาดาระแล้วเลือดเต็มเลย
神の力だ。
เรามาเจอกับโอบิโตะครับคู่หูในสงครามนินจา แล้วโดนฟันไปจังหวะนี้แต่ว่าชิระเทนเซโอ้โหมาดาระโหดมากครับโอบิโตะจะทำอะไรได้หรือเปล่า โอ้โหแล้วมาฮาโนะมาแรงมากครับจังหวะนี้โอบิโตะต้องสวนคืนบ้างครับเนี่ยครับ เต็งแชมป์มาตั้งนานครับแล้ว โอ้โหตอนต่อยมาเตะเอาจังหวะนี้ เดี๋ยวโอบิโตะ โอบิโตะสวนไม่ได้ครับเจอมาดาระโถทีไปจังหวะนี้ คนเดียวเก็บหมดเลยไหมเนี่ยลงคาถาไฟมาจังหวะนี้
実だ。
เอาละครับโอบิโตะ จักระก็ไม่มี เลือดก็ไม่มี
目障り。
ไม่มีอะไรเลยครับแล้วโอ้โหแล้วสตันมาจังหวะนี้มันไม่โดนครับ แล้วชาร์จมา โอ้โหโดนต่อยครับมาดาระเก็บหมดครับในรอบรอง
ウチハマダラ、
โอ้โหมาโชว์ฟอร์มในรอบรองครับมาดาระ
神の力。
เอาละครับเจออิทาจิครับอิทาจินี่ ยังไม่โดน damage นะ ตั้งแต่มีทัวร์นี้มาเรามาดูกันครับว่าจะแบก
甘け。
โอ้โหจะแบกได้หรือเปล่าแล้วเจอรัวๆแล้วครับคาถาโอ้โหแล้ว แล้วกระจายไปจังหวะนี้กันเอาไม้กันได้หมดครับมาดาระ แล้วอีกามาจังหวะนี้กันได้ครับมาดาระแล้วไฟสวนไปครับโอ้โห โอ้โห สู้อย่างมีแท็กติกครับมาดาระ
燃え尽きろ。
แล้วไฟครับโอ้โห itachi จังหวะนี้ไฟแรงมากครับ อืออีกามา
どこを見ている。
แล้วเตะมาดาระ แต่มาดาระก็วับแบบจินระเทนเซได้ครับ itachi แล้วก็ระเบิดมาจังหวะนี้
万華鏡写輪眼。
จีต้องแบกครับแล้วเจอไฟของมาดาระมารัวๆจังหวะนี้ เอาละครับ เต็งแชมป์เต็งแชมป์จะตายหมดหรือเปล่า แล้วก็ถาไฟมาอีกแล้วครับท่านี้มันแรงจริงๆของมาดาระแล้วก็มังเก๊กโยชันกันมาจังหวะนี้แล้วดาวกระจายมารัวๆครับจังหวะนี้มันโดนครับ แล้วอีกามาครับจังหวะนี้อืมเตะมา แล้วชาร์จมาเต็ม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 แล้วเจอชินรัตเทนเซครับเพราะ itachi จะพุ่งเข้าไป อือหือแล้วเจอเลี้ยง damage โลโอ้โหแล้วเก็บสามในรอบรองครับมาดาระ
これがうちはマダラ。
โหดมากครับมาดาระ
神の力だ。
ก็เป็นทีมมาฮาโนะครับที่เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปได้นะ โอเค